ดึกดื่นเที่ยงคืนทำอะไร ฉันตากบักฮุงไว้ฉันก็อยากรู้ว่ามันใส่ได้จริงบ่บักฮุงแห้ง แต่ถามว่าเคยกินกับเขาไหมเคยกิน แต่ยังไม่เคยทำ ลองนำกันไปเบิ่งสิ ค่อยต้อง พลอกกะเกลื่อนซอก อย่าทำเป็นสงสัย ว่าใจฉันอยากรู้ว่าบักหุ่งน่ะ มันใช้ได้จริงไหม นะ นี่ตากไว้เลยนี่หน่วยหนึ่งนี่ เสียเขาต้มเฮาอยู่บ่พี่น้อง อย่าให้เขาตัวเฮาได้ ของทุกอย่างมันต้องลองแล้วข่อยก็สิเอาไปแช่น้ำลองเบิ่งมันสิคืนชีพอีหลีบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คาลีเตอูเต มันหนาวย้อนมันฝนนะจ๊ะฝนมันตกริน หลังบ้านมันไม่มีไฟแต่ในครัวมีไฟนั่นน้อย ทำไมโง่อีกแล้ว ก็บอกแล้วมันขี้ลืม แล้วมันก็จะลืมเปิดน้ำเย็นธรรมดาแช่นะ เฮ็ดตามเขาว่านะ ถ้ามันคืนมาก็จะได้กินตำบักหุ่งรอบดึกละค่ะ ก็ว่าแช่ไว้สักพักเด้อแม่ จ้าเดี๋ยวกูจะลองนี่แหละค่ะ จะได้กินตำบักหุ่งรอบดึกแน่ๆละอันนี้ สี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะตอนนี้สี่ทุ่มนะ เอามาท่าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผลเกินคาดพี่น้องมันก็ต้องกินตำบักหุ่งละจ้า สรุปแล้วได้ผลนะคะ มะละกอแห้งนี่กลับสภาพเดิมเลยนี่นี่ วันนั้นลงทุนทำให้ดูเนาะ อุ๊ยมันก็มาเป็นเส้นบักหุ่งขึ้นค่ะข้อยก็สิตำก่อนเด้อพานี้เด้อตำก่อน นี่จ้าแม่น้อยแช่ไว้ที่จริงอ่ะสิบห้านาทีแต่แม่น้อยค่าเล่นเกมนะวันนี้แม่น้อยก็สิตำเด้อวันนี้เด้อเราทำให้เธอดูแล้วนะ แล้วเราก็จะเอามะละกอมาใส่นะ เวลาจะใส่มะละกอแล้วก็บีบน้ำในมะละกอออกให้หมดเด้อจ้ะเด้อ ส่วนใครจะชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่ตอนฝานเลยค่ะเด้อตอนสับเด้อเด้อ แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเพื่อพี่น้องจะได้มีไอเดีย สำหรับใครที่กลับเมืองไทยแล้วมีมะละกอที่บ้านเยอะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อให้วุ่นวายนี่ไง เราก็จะได้บกหุงเหมือนเดิมทำให้ดูแล้วก็จะกินให้ดูด้วย ได้ผลเลยค่ะ โอเคเป๊ะเวอร์ ไม่ผลิต นี่ไง ขออนุญาตยั่วก่อนมาสิผ้าโทรศัพท์ค่อยงุยกันมันจะเป็นตำบักหุ่งเฮาดีๆนี่แหละจ้ะเส้นเป็นเส้นเห็นไหม นี่เข้าเนื้อเข้าน้ำเหมือนเดิม ถามว่าความกรอบยังอยู่ไหม เดี๋ยวจะกินให้ฟังนะ กินให้ฟังเมืองก่อนแล้วจะกินให้เบิ่งพร้อมนี่ค่ะ กรอบค่ะ ไปลงมือกินจริงได้บ้าง ไม่ได้อยากกินนะ แต่ว่า มันได้ตำแล้ว ก็เลยต้องกินพอไงเห็นข่อยตำมาหุงมาแล่น้ำก้นนี่ล่ะ อืม กรอบกว่าเขาสับสดๆสั่ง ช่วงนี้กินแต่พริกก็เลยลดบักพริกลง สีสันก็เลยบ่สวยปานใด แสบใส่แล้วพี่น้อง มีหน่อยกินยาหลายน้ำเด้ อืมอืมกรอบของจริง โคลนเป็นเบลออะไร
Ja,
ขนมปังก็ฮอทดอก
jag ska ta det.
สี่ห้าทุ่ม
Inte sådär jävla ung. Jag har varit lite sugen bara.
อืมครับ กรอบ กรอบกว่าที่เราตำสดด้วย ฝนตกลิ้น แงะแงะ ก็เห็นมันแห้งข่อยก็นึกว่ามันสิบ่ได้หลายว่าได้แช่น้ำ <laughs> บาดมันพองขึ้นมาหามเอ้ยบ่หุ่งหน่วยหนึงเด้นี่ ผู้ใดมักเส้นฝอยผู้ใดมักเส้นใหญ่ ทำเอาเลย เนี่ยขนาดเส้นฝอยๆเนี่ย มือแล้วบัดนี้เซ็ต เซ็ตมันยังหน่อยไปเมืองไทย ฉันจะสับไว้ ฉันจะไม่ใช้เครื่องขูดหรอกมันเล็กไป มันฝอยโพด สับง่ายๆโคโลเคเล สับกับมีด ครับ ใช้ได้ ได้ยินเสียงกกกี่เท่าคงลงเข่งดิ่ง <laughs> ลุกมาเบิ่ง เฮาลุกออกจากเตียงมาตามเขาเลย เจ้าหิวบ่เจ้าหิวบ่ ข่อยลุกมาเหี่ยวเขาเอ้ย อืม ข่อยสิได้เก็บแซ่ตู้อยู่นะคะเด้อ กินแบบนี้บ่ได้หรอกค่ะ เป็นแต่เส้นจะแตกบ่ทันค่ะคันแบบนี้
Ja, filma.
อืม ตำเขาเนื้อเขาน้ำอยู่เด้ เหมือนกันกับบักหุ่งดิบเพียงแต่ว่า อันนี้สิกรอบกว่า ประหยัดเงินกว่าตรงถ้าเฮาไปเมืองไทยบักหุ่งบ้านเฮามันถูก เฮาว่าบักหุ่งสายพันธุ์ใดก็ซื้อมาสับเอาเลย อืม อืม ครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์กินขนมปัง ขนมปังฮอทดอก
Jag står där.
ได้ยังไงฟอละได้โอเค Kan du ta vattenmelon för mig?
Mm. Jag tyckte jag såg här.
อ๋อ เราจะไปกินแก้เผ็ด แตงโม ทัก
Mycket saft.
อืม เดสตัก ปะปะยะ มันเผ็ดเขาจะกิน ก็เผ็ด ช่วงนี้เขากินพริกดีดิ ไปแล้วพี่น้อง กินเบิดบ่ได้ดอกเบิดนี่ก็พอดีเบิดนอนกัน จะเอาใส่กล่อง เก็บไว้กินพรุ่งนี้ใหม่